สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก่อยไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย รวยใจได้ น้องอันพารวย กับป้าน้องพิษในโค้งสุดท้ายนะครับ ป้าน้องพิษก็บอกว่า น้องพิษเนี่ยตีทะเบียนรถอีกแล้วงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่ตีทะเบียนรถตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น้องกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของน้องพีทนะคะ น้องพีทตบทะเบียนรถแล้วนะคะ ตบแล้วก็บอกว่าออกออกออกนะคะ จะเป็นทะเบียนอันใดไปเบิ้งไปชมนำกันเลยค่ะ เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะน้องพีท
เบิ่ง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 
นี่น้องพีท
เบิ่งนั่นแม่นี่แม่นี่
ที่ เอฟ ซี มาถามแนวทางได้ยินข่าวว่าน้องพีท
สวัสดีครับก่อน
ได้ยินข่าวว่าน้องพีทตบทะเบียนรถอีกแล้ว ถ้าออกงวดนี้จะเป็นงวดที่สามป้าเพิ่น ไกวเปร้านน้อยอยู่พุ่นนะเดี๋ยวสิไปถามป้าเพิ่นป้าเพิ่นว่าตีทะเบียนรถแล้ว เพิ่นก็ว่าตีงวดได้ก็ออกห้าน้อยก่อนแล้วก็มาออกรัฐบาลไทยเนาะเพิ่นบ่ได้รวย
แม่นครับ
งวดแรกก็เป็นเก้าศูนย์งวดที่ผ่านมานี่ก็เป็นแปดเก้างวดนี้เป็นงวดที่สามถ้าออกงวดนี้นี่ <laughs> ว่าเอาไปใส่แล้วเนาะ ไปซื้อขนมให้นั่นแหละ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ป้าเพิ่นนะคะ
อย่างเงี้ยครับเออ
อ๋องวดที่ผ่านมาตบขั้นนี้
แม่นแม่น
ถอดรองเท้า อืมสามเก้าแปด เอ้าเข้าว่ามันเข้าลงสามแปดเก้าไหม
เออ
มันก็ตรงๆเลยดินี่
มันตรงแต่ว่าผู้เพิ่นจำผิด
อ๋อเพิ่นจำผิดเพิ่นบอกเข้าผิด
แม่
เพิ่นบอกเข้ามาสามแปดเก้าจริงๆรถสามเก้าแปด
เอ
งวดแรกหาเก้าศูนย์ก็ออกเก้าศูนย์ตรงๆ
ครับ
ออกเก้าศูนย์ล่างงวดที่ผ่านมานี่ สามเก้าแปดออกเก้าแปดบน งวดนี้ตบขั้นใดตบขั้นใดไปถามป้าเพิ่นเด้อ
ตบจะซาเล้ง
นะ คนเบิ่งหลายๆเพิ่นสิไปตบขั้นใดเดี๋ยวไปถามป้าเพิ่น เป็นเป็นป้าน้อง น้องพีชเป็นปะคะ
จ้ะ
นะคะป้าน้องพีชเดี๋ยวสัมภาษณ์ป้าน้องพีชจักหน่อยแน่เด้อ น้องพีช น้องพีชไปตบทะเบียนตั้งมือใดคะแม่
ว่าเนี่ยค่ะ
เมื่อวานรถรถใหญ่หรือรถ
รถซาเล้งค่ะขั้นมาหันละ ขั้นตากับยายซื้อออกไปว่า
ที่ว่าเพิ่นจะไปเติมน้ำมัน
จ้ะ
อืม ลักษณะการตบกับตบแบบเก่ามันบ่คะแม่
จ้ากระตบแบบเก่า
อืม ตบแล้วเพิ่นเว้าหยังบ่
เพิ่นก็ว่าออกกันแล้วค่ะ
ออก
ค่ะเพิ่นว่าออกออก
โอ้ยเว้าเป็นตามันแต่ตบแล้วว่า ตบแล้วว่าออกออกพร้อม
จ้าแต่ว่ามันออกแล้วเด้มันออกห้าน้อยแล้วเด้หมู่บ้านเนี่ยแต่ว่างวดก่อนเนี่ยมันก็ออกลาวแล้วมันเกิดมาออกไทยอีกคือเก่า
พวด อื ม งวดที่ออกเก้าศูนย์นั่นก็รู้สึกว่าจะออกลาวแมันบ่ออกลาวแล้วก็มาออกไทย
จ้าแมนแมนออกลาวแล้วก็มาออกไทย
งวดที่ผ่านมานี่ก็ตบแล้วก็ไปออกลาวแล้วก็มาออกไทยงวดนี้ตบแล้วไปออก
จ้า
ไม่
ไปออกน้อยห้าน้อย
สิบ่ออกไทยอีกคือเก่าบ่นั่นเลย
ใครเอาแล้วถ้าว่าออกออกเนาะ
อืมนะ
<laughs> ลองเมืองจ้ะ
ทะเบียนนี่หยัง
เนี่ย
แปดสองสี่หก
แปดสองสี่หกอืม
จ้ะ แปดสอง
ให้ได้ร้อยจด ก็สิบ่ได้ตัดเป็นคู่คือเก่าบ่
ครับเจ้าเนี่ย
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอามือจิ้มพร้อมบ่แม่
จ้ะ
อืม
อย่างนี้ตาเราจิ้มน้ำดิ
มันจิ้ม แปดกับหก
อืม
มันจิ้มเลขแปดกับเลขหก
งวดมาหานั่นป้าน้องพี่ได้ซื้อน้ำร้านบ่
ได้บ่หลายจ้ะได้สิบบาท
อืมเหตุผลว่ามันออกเหล้าแล้วมันบ่
จ้ะบ่บ่ค่อยพากันเล่นไพ่จ้ะส่วนหลายก็พากันซื้อห้าน้อยซื้อ
ซื้อแต่ว่าซื้อเพราะเป็นสินสันบันเทิง
จ้ะ ซื้อพอได้ลุ้น
เอาไปเลยทำไม ก็ได้หลายครูเนี่ย
มันไปเติมน้ำมันก่อนเลยมาค่ะ โอ้เลขรถเต็มเต็มมันมีมันมีเลขอันหนึงนะบ่
นึ่งน้ำน้ำเนี่ยเล็กเขียน
จ้ะ
อืม
มันมีหนึ่ง
คนกลาง
น้องพี่โค้งสุดท้ายได้เนี่ยเพราะว่าคลิปแรกเข้ามาตามมันเป็น ห้าห้าแปดแปดมันบ่
ครับผม
คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้าย งวดวันที่สองค่ะ
ผมต้องได้กรอกน้ำนำเนาะ
ทะเบียนทะเบียนน้องน่าร้อยทะเบียนยังก่อน
นี่
หนึ่งกอไก่ว่ะ
ครับกอไก่ชอช้าง
หนึ่งกอไก่ชอช้าง แปดสอง สี่หก อืม คันเฮาตัดเฮาตัดได้แปดสอง
ครับ
กับสี่หกว่ะ ถ้าเลขสามตัวมันก็จะเป็น
สองสี่หกนี่
สองสี่หก แล้วก็จะเป็นแปดสอง สี่หก ตบว่าตบธรรมดาว่าออกออกความ
ก็ออกความเนาะ
อืม
โอ้ยออกความมาแนวน้ำมันคิดเลย
สองสี่ ส่วนมากคนตบยามใดมันสิออกตัวท้ายแม่นบ่แม่
จ้ามันก็ออก
เก้าศูนย์ก็ออกท้ายเก้าแปดก็ออกท้ายมีแต่สองสองงวดแล้ว
จ้า จ้าส่วนหลายสิออกตัวท้าย
ตรงตรงตรง
จ้า
วันนี้ก็สิบ่เน้นสี่หกคือเก่า
ไปซื้อไว้แล้วเด้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อตัวไหนครับผม
หกสี่
หกสี่เนาะ
หกสี่สี่หกแต่ซื้อบ่หลายหรอกค่ะบ่เคยซื้อค่ะ
หกสี่สี่หก
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหกสี่สี่หก
ป้าป้าน้องพี่ซื้อไว้ตั้งมื้อใดค่ะ
เขาเจ้ามา มันมาขายหมู่บ้านนี่ค่ะ
ซื้อแล้วฝันดีบ่
มียางละใบพอดี บ่ค่ะบ่ได้ฝัน ซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อ
งวดใดก็ซื้อไว้แต่ว่าบ่ฝันแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ครับ
ถือเลขก็บ่ฝันจักเที่ยแม่นบ่
แม่นค่ะ
ก็ต้องร้านน้อยนะครับเนาะ
ก็บ่ถือหลายค่ะ
ซื้อพอได้ค่ากับข้าวอืม
จ้ะ สิบบาทยี่สิบบาทบ่ถือก็บ่เสียใจ
ค่ะ เพิ่นซื้อพอเป็น
ครับ
จ้ะ
สีสันบันเทิงถ้าถือมันก็ดีอยู่บ่ถือมันจะเป็นทุกข์นะคะ
จ้ะคันถือก็ได้ค่ากับข้าว
นะคะพอได้ค่ากับข้าวงวด คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเอ้าเขียนก็บ่จบ
ครับก็หลายนะครับ
โค้งสุดท้าย
เราเป็นวันเน้นสี่หกนะครับ
ซื้อไว้อย่างละโตจ้ะ
สี่หก
สาเหตุที่เน้นนี่เพราะว่า
ซื้อเอาแต่เลขท้าย
เพราะว่ามันชอบออกท้ายเนาะ
มันมักออกแต่เลขท้าย
งวดแรกก็เก้าศูนย์ก็อยู่ท้ายเนาะ
นี่ทำได้ไหม
จ้ะ
งวดว่าหันก็เก้าแปด
ทำได้ไหม เพราะว่าคุณตานะเมื่อกี้ถามคุณตาคุณตาว่าคนจิ้มตัวแปดก็เรียกหกน้ำนะมันว่า
อื
จ้ะ
มอืม
นะครับ
อ้าวสรุปน้องพีชโค้งสุดท้ายงวดวันที่สองพฤษภา
มีแต่ผู้จอดล่ะ <laughs> แต่ว่ากันมีแต่แต่กลุ่มนี้แหละแต่ญาติญาติกันนี่แหละจ้ะ
แต่ว่าหังบ่ซื้อหลายจักคน
ซื้อนำจ้าบ่พากันซื้อหลายดอก
งวดนี้เป็นงวดที่สามแม่นบ่ค่ะ
ผู้ละสิบบาทยี่สิบบาทจ้ะ
เป็นงวดที่สาม
เพิ่นก็ บอกมาแต่โดนแล้วล่ะค่ะ
อื
ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่
ม แต่ว่าตบทะเบียนนี่เป็นงวดที่สามแม่นบ่งวด
ครับ
จ้ะเพิ่นก็ตบมาเรื่อยๆพวกพี่พวกน้องเขาเจ้าก็พากันซื้อกัน
อืมก็ถือ
ยายเราก็ถืออยู่
ถือประจำคือตบทะเบียนรถ
จ้ะ จ้ะ
เท่าที่เฮารู้นี่รู้สึกว่าจะเป็นงวดที่สามเท่าที่ทางช่องรู้เก้าศูนย์กับเขาตรงๆเก้าแปดกับเขาตรงๆงวดนี้เป็นทะเบียนหนึ่งกไก่ชอช้าง
จ้ะตั้งแต่ช่องลูก
แปดสองสี่หกนะคะ นะคะเอาก็ตัดข้างล่างให้เป็นสองสี่หกแล้วก็ตัดสองตัวแปดสองสี่หกกับ แปดหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ป้าเพิ่นบอกว่าป้าน้องพีชบอกว่าเน้นโตท้ายคือสี่หก นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสี่หกหกสี่นะคะ มันมันบ่ค่อยออกข้างหน้ามันบ่ออกแต่ข้างหลัง
จ้ะส่วนหลายก็ออกข้างหลัง
อืม
ก็เน้น
งวดตั้งแต่งวดอันโดนแล้วเด้มันตบหนึ่งหาก็ออกก็ออกอยู่เด้อค่ะมันแต่ไส้เขาเจ้า
เป็นไงหลังเนาะ
โฮมไฟเบอร์แลนด์จาก เอ เอส
ซื้อขี่มาซื้อของ ก็ออกอยู่
คือเลขหนึ่งหาอยู่ท้ายแบบนี้มันบ่
จ้ากับเลขหนึ่งหาอยู่ท้ายมันสี่ใบเอ้ยสี่ตัวก็ออกท้ายส่วนหลายสิออกท้าย
อืมหลักๆก็จะออกไทยเนาะ
แปลกนะ
จ้าก็เลยซื้อไว้แต่ว่าบ่ซื้อหลายซื้อสิบบาทยี่สิบบาทบ่พากันเล่นหลายจ้ะแค่นั้น
เด่นเพราะเป็นสีสันมัน
จ้าเล่นพออันนี้ซื่อ
เป็นสีสันเนาะ
เขาสิเน้นซ้ำนี่แล้วเนาะเราด้วยเนาะ
ครับนึกว่าหลายครับ
สาม
แต่ว่าเราตัดเห็นเขาข้าวสุดอะ ไอ้ซี่คือบอกมาเห็นตัดระยะกันสิหาขึ้นมากนะ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ ครับผม แต่ว่าตีเนี่ยอะไรยินตาคุณว่าสี่เลขแปดก็เลขหกน้ำนะครับเดี๋ยวเมื่อสี่พร้อมนะครับ
แต่หมู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นพอหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่า
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของน้องพิชในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องพิชโค้งสุดท้าย ตีทะเบียนรถแล้วงวดวันที่สอง พฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ ทะเบียนรถ แปดสองสี่หกนะครับ ถ้าเป็นสามตัวก็เป็น สองสี่หกนะครับ เป็นสองตัวก็เป็นแปดสองสองสี่สี่หกแปดหกนะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ